สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ก็มาพบกับพ่อกะดวด ตอนที่ 2 เมืองสองคอน เปลวเพลิงลุกโชนสาดแสงสีส้มฉานไปทั่วค่ายทหารฝรั่งเศส เสียงระเบิดดินปืนดังกึกก้องสะเทือนไปทั่วป่าเขา ความโกลาหลปะทุขึ้นกลางค่ำคืน เสียงกรีดร้องของทหารที่ถูกซุ่มโจมตีดังสลับกับเสียงปืนที่ระดมยิงโต้ตอบกัน ควันไฟตลบอบอวลไปทั่วเมืองสองคอน ท่ามกลางสมรภูมิอันเดือดพล่าน ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งยืนตระหง่าน เขาไม่ได้สวมเครื่องแบบหรูหรา ไม่มีเกราะเหล็กหรือโล่กำบัง มีเพียงเสื้อผ้าสีทึมคล้ำที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นดิน ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตากลับแน่วแน่ดุจเหล็กกล้า เราต้องไปต่อ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วลานรบ ฝ่าควันไฟและเสียงปืนที่กระหน่ำรัวไม่หยุด มันไม่ใช่เสียงสั่งการของแม่ทัพใหญ่ในสงคราม แต่มันคือเสียงของชายคนหนึ่งที่ประชาชนฝากชีวิตไว้ด้วยใจศรัทธา ชายผู้นั้นคือพ่อกะดวด หรือที่ชาวบ้านเรียกขานด้วยความเคารพว่า ท้าวอายี่ มือข้างหนึ่งของเขากำดาบแน่น แสงเพลิงสะท้อนผ่านคมดาบที่ชโลมไปด้วยเลือดศัตรู เขาไม่ใช่เพียงนักรบผู้กล้า แต่คือสัญลักษณ์ของเสรีภาพ เป็นแรงศรัทธาที่ชาวลาวทุกคนยึดมั่น พวกฝรั่งเศสมันล่าเราเหมือนหมูเหมือนหมา ถูกเฮ็ด ถูกกระทำเป็นทาสขนาดนี้ ไม่สู้ก็ต้องตายดีกว่า เสียงของเขาปลุกเร้าเหล่านักรบที่เหลืออยู่ให้ลุกขึ้นสู้ แม้พวกเขาจะมีหอก ดาบ และปืนเก่าๆ ที่ปล้นมาได้จากศัตรู แต่ไม่มีสิ่งใดจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งไปกว่าหัวใจของคนที่ไม่ยอมจำนน บ่ให้พวกมันมาข่มเหงคนบ้านเฮาอีกต่อไปแล้ว เสียงตะโกนสอดประสานไปกับเสียงกลองศึกที่ดังรัวขึ้น ชาวลาวจากทุกหมู่บ้านรวมทั้งหญิงชายชราหนุ่มสาว ที่เคยเป็นเพียงชาวนาชาวไร่ ต่างจับอาวุธเข้าประจัญบาน การลุกฮือครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ แต่มันคือสงครามแห่งศักดิ์ศรีพิทักษ์มาตุภูมิ กองทัพฝรั่งเศสที่ตั้งค่ายอยู่ไม่ทันตั้งตัวกับการจู่โจม เสียงกระสุนดังสนั่นหวั่นไหว ทหารต่างชาติวิ่งแตกกระเจิง บางคนล้มลงเพราะถูกแทงด้วยหอกยาวของชาวบ้าน บางคนพยายามสู้ แต่ถูกโอบล้อมไว้ไม่มีทางหนี เพลิงที่ถูกจุดขึ้นทำให้ท้องฟ้าแดงฉานราวกับเปลวเพลิงในนรก ท้าวอายี่หรือพ่อกะดวด วิ่งฝ่ากลุ่มควัน สายตาเพ่งมองไปยังเต็นท์บัญชาการของศัตรู เป้าหมายของเขาชัดเจน หัวใจของศัตรูต้องถูกทำลาย ตามมา ตามมา บ่ต้องย้าน เร็วๆ เสียงนั้นดังดั่งสายฟ้าฟาดลงกลางสนามรบ นักรบชาวบ้านที่เหลืออยู่ต่างส่งเสียงโห่ร้อง บุกทะลวงเข้าไปยังจุดยุทธศาสตร์ที่ค่ายฝรั่งเศสพยายามปกป้อง การสู้รบดำเนินไปตลอดทั้งคืน เสียงอาวุธปะทะกันดังกึกก้อง เสียงร้องของผู้บาดเจ็บและเสียงคำรามของนักรบ ผสมผสานกันเป็นหนึ่งเดียว คืนนี้คือคืนที่เปลวไฟแห่งเสรีภาพได้ถูกจุดขึ้นอย่างแท้จริงที่เมืองสองคอน ก็เป็นอันว่าจบตอนที่ 2 นะครับ กรุณาติดตามตอนที่ 3 ซึ่งมีชื่อตอนว่า แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจนั้นจะทำให้ชาวบ้านมีชัยชนะเหนือกองทัพฝรั่งเศส กองกำลังฝรั่งเศสที่มีอาวุธทันสมัยครบมือหรือไม่ เร็วๆ นี้โปรดติดตามนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดี ทุกท่านจงโชคดีและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ